อันนี้มะพร้าวใช่ไหม
ใช่ครับกำลังจะใส่ไส้ครับ
ก็สามอันนะ
ราชาถังทองเนาะใช่ไหมคะเอาชื่อเดิมไหม ราชาถังทองนะลูกนะ
ครับผม ลูกเพจตามหาเยอะไหมครับ
หาค่ะเขาถามว่าไปขายที่ไหนหาให้หน่อยหาไม่เจอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้านี้ลิศอยู่ในซอยลือชานะคะลิศมาร้าน ขนมถังทองค่ะชื่อร้านราชาถังทองนะคะ ร้านเนี้ยเมื่อก่อนน้องเขาขายอยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยลิศเคยถ่ายเขาไปแล้วเป็นขนมถังทองนะคะจะอร่อยแล้วก็ตัวครีมเนี่ยอร่อยมากเลยแล้วมีหลายหน้าด้วยนะทีนี้น้องเขาไม่ได้ขายตรงอนุสาวรีย์ชัยแล้วค่ะก็หากันอยู่ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะคะตอนนี้มาเจอค่ะอยู่ในซอยนี้อยู่ในซอยพหลโยธินหนึ่งนะคะ ก็น้องเขาอยู่จากซอยพหลโยธินหนึ่งนะหรือซอยลือชาเดินเข้าซอยมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะอยู่ใกล้กับร้านโจ๊กหมูเด้งกลางซอยเนี่ยนะคะ ก็ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเปิดก็อาจจะมีการขยับกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปดูน้องเขาก่อนนะว่าร้านเนี้ยที่คนหากันเนี่ยว่าไปอยู่ตรงไหนเนี่ยน้องเขามีขนมน่ากิน ขนาดไหนนะมีอะไรบ้าง น้องคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ น้องเขาอ่าตอนที่อยู่อนุสาวรีย์ชัยเขาจะขายอยู่กับแฟนนะคะตอนนี้ แฟนคลอดลูกแล้วค่ะได้ลูกชายด้วย
ไส้อะไรดีครับ ครับ
อันนี้คือขนมถังทองนะคะ
ข้าวโพดกับมะพร้าวนะครับ
สิบบาท
ฝอยทอง คิดเยอะเหรอครับ มะพร้าวนะครับ
น้องได้ได้อยู่ประจำไหมหรือว่าเข็นไปเข็นไปที่อื่นด้วย
จะอยู่ใช่ครับเข็นไปที่อื่นด้วยครับ
ก็ตอนเช้าตอนนี้อยู่ที่ซอยนี้นะคะ
ก็อยู่ในซอยนี้แหละครับตอนเช้า
สิบบาทนะคะแบบนี้ ตอนเช้าประมาณอยู่ต้องอยู่ในซอยนี้ตั้งแต่ประมาณหกโมงไหมคะหกโมง
ครับ ถึงประมาณ
ติ
สิบ โมงเนี่ยแหละครับ
หกโมงถึงสิบโมงแล้วไปไหนต่อคะ
ตอนเย็น ตอนเย็นผมจะขายอยู่ตรงตีนสะพานฝั่ง บี ที เอส เออ ราชวิถีอะครับ ทางขึ้น
ทางขึ้นราชวิถีตรงแถวหน้าร้านทองไหมเอ้ยเดี๋ยวนะราชวิถีก็คือฝั่งหน้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอยู่
อ๋อตรงตรง
ตรงป้ายรถเมล์เหรอครับ
ไป
ก็เหมือนเดิมเลยครับ มีทั้งหมด เจ็ด ไส้ครับ
เจ็ดไส้นะมีมะพร้าวฝอยทองข้าวโพดนะคะ
ลูกเกดเม็ดขนุนเผือกแล้วก็มันม่วงครับ
ลูกเกดเม็ดขนุนเผือกมันม่วง ก็ถ้าเดี๋ยวน้องเขาทำขึ้นเต็มๆแล้วนะคะนี่จะน่ากินมากเลย มีคนถามว่าได้กำไรไหมใส่อะไรเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ย
<chuckles> ก็พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้นะคะตอนนี้ได้ลูกชายด้วยดีใจด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
กี่เดือนแล้วคะกี่เดือนแล้ว
ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนเมื่อ สอง วันที่แล้วเนี่ยครับ
เดือนหนึ่งแล้วนะคะ
เดือนหนึ่งกับ สอง วัน
เดือนหนึ่ง เป็นครอบครัววัยรุ่นนะคะหนุ่มสาวที่แบบว่าขยันนะคะก็ตอนนั้นอยู่ตรง น้องเขาขายอยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยตรงหน้าร้านถ่ายรูปเนอะตอนนั้นช่วงนั้นถ่ายขายอยู่หน้าร้านถ่ายรูปนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
หายไปสักพักหนึ่งก็มาอยู่ตรง มาอยู่ตรงนี้นะแล้วนะคะช่วงนี้แล้วก็ สาวรีย์ชัยก็อยู่ตรงแถวโรงพยาบาลราชวิถีนะคะช่วงเย็น นี่อันนี้น่ากินมากเลยมันม่วง เมื่อกี้คนเยอะมากเลยนะคะช่วงเช้าอะในซอยนี้ช่วงเช้าคนจะเยอะ ช่วงเย็นคนก็เยอะนะตรงเนี้ย
เยอะครับ
แต่
แต่ตอนนี้ผมจะไม่ ไม่ได้ออกไปขายข้างนอกแล้วครับ พอดีว่าอยู่ในช่วงที่ สถานการณ์
ยังติดล็อกดาวน์ติดเคอร์ฟิว ก็อยู่ในซอยนะคะ หันกล้องไปทางนี้ได้ไหม <laughs> อย่านะ <laughs> หนูไม่สวย หนูไม่สวยอย่าหันกล้องมา <laughs> ตรงตรงนี้เป็นร้านร้านโจ๊กนะคะอร่อย อย่าทำร้ายแม่ค้าใช่ไหม <laughs> ก็มีร้านโจ๊กหมูเด้งกลางซอยนะคะร้านนี้คนเยอะนะคะเช้าเช้าอร่อยนะ เอาเอาอย่างนี้นะไม่ต้องหันใช่ไหม <laughs> หน้าหน้าเยอะนะน่ากินด้วย ขายไม่แพงนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย นุ่ม ตัวแป้งนุ่มนะคะ แล้วก็ให้หน้าเยอะนะคะ สิบบาทคุ้มเลย ก็ถ้าเพื่อนๆอยากทานนะคะ ตอนช่วงเช้าๆ น้องอยู่ในซอยลือชาพหลโยธินหนึ่งนะคะ ติดกับร้าน โจ๊กหมูเด้งกลางซอยนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นก็อยู่ตรง บี ที เอส นะคะ ตรง บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัย ตรง หน้าลาดทางขึ้นทางขึ้น บี ที เอส ราชวิถีค่ะ ช่วงเย็นนะคะ หรือว่าโทรสอบถามน้องเขาก็ได้นะคะ อยากทำอ่าเป็นชุด ทำจัดชุดเบรกอะไรจัดไหมอะ
ได้นะครับ
ลองโทรนะ โทรโทรหาน้องนะคะจัดชุดเบรกจัดอะไรนะคะ
ลองโทรถามดูครับ
ร้าน ขนมถังทองนะคะ ราชาถังทองนะคะ เพื่อนๆร้านนี้ น้องคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็พอทำเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็ใส่ถุงเอาไว้อย่างนี้นะคะนี่สะอาดนะ
แม่อยู่ข้างนอกนู่นแหละครับ
พี่เอา เอาลูกเกดค่ะ เอาลูกเกดกับมันมันม่วงนะคะ เอาสองห่ออร่อย
เอาไส้อะไรดีครับ
ก็ เมื่อกี้ลิศลองถามน้องเขานะแล้วนะคะ เรื่องขายสูตรไหมนะคะ น้องเขาบอกว่าถ้าการทำสูตรขนมถังทองเนี่ยต้องตั้งใจเรียนนะคะ ต้องตั้งใจเรียนจริงๆก็ถ้าสนใจยังไงก็โทรมา
ข้าวโพดด้วยนะครับ
โทรมาหาน้องเขานะคะ ตามเบอร์นะคะ
ขอบคุณมากครับ
เรื่องทำแป้งเรื่องอะไรเนี่ยมันจะมันจะมันจะละเอียดใช่ไหมคะน้องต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 ั้งใจเรียนนะคะ ถ้าทำจะทำสูตรพวกขนมพวกเนี้ย ยังไงก็โทรมาสอบถามกับน้องเขานะคะ มีคนบอกว่า ลิศไม่ควรจะถามร้านค้าว่าขายสูตรไหม เพราะว่าเขาจะลำบากใจแต่ลิศมองอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆคืออยากเพิ่มโอกาสในการขายในการทำมาค้าขายแล้วก็เพิ่มช่องทางในการขายในการประกอบอาชีพให้คนอื่นด้วย ถ้าพ่อค้าแม่ค้าขายสูตรแล้วมีรายได้ หรือว่าใครซื้อสูตรแล้วสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้ลิศคือลิศมองในมุมแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าแบบว่าทำอะไรผิดพลาดไปแนะนำกันได้ลิศขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ชิ้นเดียวนะครับชิ้นเดียวพอครับ ได้เลย เออราดแดงครับใส่หลาเลยครับ ขอบคุณมากครับ